เอาน้ำดวงละดวงละสามสิบไป
ดวงสามสิบพอดีหกสิบเนาะ
เออ
สองดวงหกสิบ บ่กล้าต่อหลายข่อยก็ถ้าเราเรียนฉลาดอีก
<laughs> เบิ่งแน่พุ่นด้วยมีดแล้วนะครับกะลีบ่ตา อ่า ไม่ยังบาดนี่
บ่เนาะ
เฮ็ดของเพิ่นคักเด้
โอ้พี่ได้ มีดบังต่อ
<laughs>
มีดบังต่อ เอามีดมีดซอยเนาะว่าว่าชื่อบ่ถือชื่อบ่ได้ มาเอาเย
พอดีหกสิบ
อ้าวบ่จ่ายเงินบ่
โอ้ยเนาะ เอาแล้วสิบ่เว้าเลย เราเว้ากันนี่ไปเลย
อ้าโทษน้องพี่น้องเอ้ยมาแต่ตลาดดงก็จักแม่นชังบ่าวต้าเฮ็ดประตูมาตุ้ยอยู่นี่ เฮ็ดชังบ่าวต้า
ฮะ อ๋อ โอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีครับผมแม่พี่น้อง
โอ้ยสบายดี
เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนพี่น้องเลย
โอ้ยแม่นชังพาข่อยเวหันเวนี่อยู่ฮอดเครือเร็ว
มาแต่บุญธาตุพูนแล้วก็มาแวะตลาดดงพี่น้อง
อ่า
มากับเบ็ดไทยนี่ได้คนฮะ
อืมเฮ็ดชังชื่อเฮ็ดชังบัดนี่
ขุดละขั้ว
แต่เก่าคือบ่ดู
ขุดละขั้วเด้อเฮีย
เออ
ขุดละขั้วสวนมันบัดนี้ฮะ
เออว่าแต่บ่ได้ฮอดข่อยแล้ววะ
โอ้ยบ่ได้เหลือ
บ่เหลือแต่ชื่อให้ข่อยดวงคัก
เนาะเบิ่งก่อนเลือกเบิ่งก่อน โคตรโพด้ามผ้าผ้าเพิ่นไม่พันหยังเลยนี่นะก็ก่อไผ่บ่
ๆสร้างก่อไผ่
ต่างก่อไผ่บ่หรือว่าถากอันนั่นมันจังนี่ เนาะ
เสียหญ้ามันบ่ <laughs>
เสียหญ้ามันทางมันื
อ มเบิ่งในภาพเพิ่นทั้งนั้นน่ะด้ามคักแท้น่ะลายอ้อยอยู่น่ะ
นั่นคือครับเนาะ
อ๋อ
ถ้ามันบาปไหม
อ๋อโธ่ เจ้าจับไปที่เจ้าคนห้านจักอะนะห้านเดียวกันบ่
อ่ะ คนละห้านบ่เนี่ย
เออจับลูกเหมือนเป็นยัง
<laughs>
อ่าแบบระหว่างแบบนี้กับนี่ราคาเดียวบ่เนี่ย
ราคาเดียวกันสามสิบห้า
โอ
โอ้บ่เวียดเจ้ามากเลยได้เจ้าวะ
้ โอ้แบบใดก็คักคือกัน
เอาเรื่องมันบ่
อันอันนี้นี่แนวเสียหญ้ามันบ่
อย่างมัน
โอ้บ่ตะ
หืม
ซื้อเกี่ยวไว้ละแม่
โอ้อันนี้ใดเนาะ
เอ้าเนาะ
เสียอย่างมันค่ะและเสียอย่างทางมัน
แม่นแม่นแม่นเบิ่งเห็นเอ่อเขาเจ้าเห็นในคลิปป้าเท่าจ่อยจ่อยจ่อยคักเลย
ตักเลยบ่
แม่นแม่น ยังเอาส่งดวงบ่
โอ้มันจังแบบนี้เนาะแต่ว่าจะเอาดวงมาเงาข่อยว่ามันจังด้ามนักนะ
เออ
ตึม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 รถ ข้างหน้าเนาะด้ามยาวข้างเนาะ
แม่นแม่นแต่ว่าผ้ามีดเพิ่นน่ะมีอันคักๆเลยเด้
รอเด้อ
แบกไปแบกมาแล่นกุ้มด้วย
<laughs>
ว่ามือมือนี่แหละนี่สิหาชุมเจ้าไปขุดซอยไปไปไปซอยหน่อยเด้อ
อ่าเนาะได้ได้ได้บ่มีปัญหาถ้าว่าบ่ค้าเวียกได้
บ่บ่ให้บ่บ่ให้ค่าเด้
<laughs> บ่บ่ให้ว่าบ่ค้าเวียกบ่
บ่ ว่างอย่างเดียว
สิบค่าสามค่าก็ต้องไปบ่
ว่างอย่างเดียว
เออ
แต่เก่านี่พุดนี่หมากไงเนาะเนาะ
หมากไงนะพูดได้ไว้แต่ว่าหมากน้อยนะเขากลัว เอาเนี่ยมันน้อยเด้คือกันกับเจ้าเสียบมาไม่จำเป็นกับไม้อ่า คลิปทูนะเนาะ
เออ ฮะ
สองดวง
ทำสองดวงนี้ มีมีมีส่วนลดบ่
มีส่วนลดบ่
เอาน้ำจากโลดวงละสามสิบไป
ดวงสามสิบพอดีหกสิบเนาะ
เออ
สองดวงหกสิบ
น้อยก่อน
บ่กล้าต่อหลายข่อยก็ถ้าเราเรียนฉลาดอีก
<laughs> เบิ่งแน่พุ่นด้วยมีดแล้วนะคักอะไรบ่ตา อ่า ไม่ยังบาดนี่
บ่เนาะ
เฮ็ดของเพิ่นฮักเด้
โอ้พี่อยู่จักนี่
บ่แม่นถึกแล้วจะจับกินนี่
เอ๊ะนี่นี่บ่เวีย
เออ
โอ้นี่บ่นี่
เออเออน่าจะเป็นนั่นละ
โอ้ย
โอ้ยยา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 
บ่ไหวบ่ไหว
มาทางนี้บ่ตาเดี๋ยวในมีดเพิ่นยังมีดเชือดหมูบ่
อุ้ย
โถโถ
มีดบังต่อ
<laughs>
มีดบังต่อ
โอ้ย
เอามีดมีดซอยเนาะว่าว่าชื่อบ่ถูกนะ อันนี้ไงข่อยชื่อช่วยเพิ่นได้ดวงนั่นเนี่ยแต่ว่าเพิ่นจักชื่อข่อยบ่ได้
ถึง
ชื่อบ่ได้ มาเอาเยอะ
พอดีหกสิบ
อ้าวบ่จ่ายเงินบ่
โอ้ยเนาะ เอาแล้วสิบ่เว้าเลย เราเว้ากันนี่ไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอ้อเนาะ
ไปแค่
อืม
นี่แหละ
เรื่องอ่าเรื่องผ้าเรื่องมีดนี่ไว้ใจห้านเพิ่นเลยมีบริการทุกรุ่นเลย
มาโลด
จะจะเทนวดก็ได้จักนี่ ลูกเบิ่งคือคมคักแท้
คงขาดได้
อ่า
ใช้แทนหนวดก็ได้
เบิ่งเบิ่ง อ่าอันนี้เราไว้ขูดกันว่าน้ำร่องมันแม่นบ่เนี่ย
แม่
บ่อาถากถากอ่าแถวเหงามันนะว่าตาเสียหญ้า
แต่ว่ามักอันนี้ก็มีเนาะ
แม่นเป็นแหวกตัวน่ะเป็นโจ๊กอืม
โอ
โอ้
้
เอามันใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสิมาหาอ่า เอาน้ำเพิ่นนี่แหละ
เนยแต่ก็บ่เบิดเท่านั้นเด้มักง่ายก็ได้นี่
บ่
มีบริการทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
แบบอยากได้เครื่องการเกษตรให้มาซีโร่
โดยอ่ะขอบใจละลาย
เออโตเนาะ
ขอบใจเด้อ
เนาะ
โดย
กัน
เพิ่นก็รุดให้พี่น้องเอ้ยปักจ้ะ
โดย
มะขามเฮาดิ อ๋อขายได้มะขามมาเยอะ ป้าสนัน
ภาสนั้น
เนาะ ป้าสนัน
บอกไปเนาะภาสนั้นสั้นพื้นก็มีจึงได้เลยซุมเพิ่นเนาะโอ้ออกเลยได้บ่ตา
คอยซื้อมะขามหวานต้อนเขาแม่ก็ คือ
อืม
จี ปลาดู
บ่ไปปิ้งบ่ซื้อซอยนี้เบา
เออชื่อหมากหมากปางเนี่ยเนาะ
หมักปาง ปอคือหมากใหญ่แท้วะ
ปาง เนาะ เออเพิ่มอยู่ แต่ว่าได้ยังแล้ว
ได้มะพร้าว
ได้มะขาม โลนึงนี่ได้ก็มะขามเนี่ย
เออ เก้าสิบเนาะเอ้าสวรรค์จะลืมหยังบ่นี่
โอ้ยสบายดี
อยากได้จักห้าสิบพันนี่ก็ได้อยู่ดีเนาะ
<laughs> บ่ขายบ่ได้เต็มโลเด้
ว้า
<laughs>
ขายที่เก่าอันนี้ ขายบ่ได้ได้นี่ชองดวงพู
อืม <laughs> เฮ็ดจังได๋จะ
บ่
พร้อมลบ
ซื้อแนวกินนะบ่ซื้อบ่ดักแด้
ยัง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 บ่ซื้อหยังหาซื้อเบิ่งเนาะ
บ่เขาน้อยได้น้อยดีแท้
ผู้ใหญ่เท่านั้นเด้
อันนี้ได้
โอ้อันนี้เลยเฮ็ดกระบวยนะว่าต้าเอ้ย
มามาข้าวก็ชื่อมันน่ะ
เผาไฟ เผาน้ำหอม
ข้าวหอมข้าวไผ่
<laughs> มันหยังน่ะสิเอาเสียมแลกกันกับเพิ่นบ่
ว่าเดี๋ยวเนาะ อ่าเลยนะ อ่าชื่อเสียมบ่ได้เกิดอ่าสี่สิบนี่
เอาเนาะแต่เลขบ่บอกเพิ่นว่าแต่สี่สิบก็จบแล้วเด้เจ้า
เนาะ
ฮ่าโธ่เนาะ โอเคเนาะ
ได้
บอกข่อยว่าเจ้าสิลืมจับเอาแต่เสียมย่างเลย <laughs>
อยากอยากลายแนวอยู่พี่น้องเลย นางนางเงินบ่เป็นใจ
อันนี้บ่
เงินบ่เป็นใจ
อ่า
อ่ะอันนี้เจ้าเจ้าถือเจ้าถือกันให้ค่อยแน่ อ่าเจ้าเอาเมื่อนาเด้อ
โอ
เพราะว่าชื่อต้นเฒ่าแม่เด้
้ ตัวนี้นะเมื่อหน้าเนาะ
เลยเนาะสวัสดี
สบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อ่าเนาะ
เดี๋ยวมาให้ข่อยเลยนะดีใจข่อย
เป็นไร ก็ได้แล้ว
เต้นดองๆเลย
อันมันแข้งก็อยาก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 กินใช่เนาะแบบต่ำมันเด้
แถวแถวหน้า
เป็นยังไงอยู่นาน่ะ
แถวหน้าไหนจะมีอยู่แต่ว่าหาเลาะกลางก่อนช่วงนี้ใบไม้กำลังหล่น
พวกข้อแม่นบักเบิดแล้วบ่
บ่ข่อยบ่ได้ไป ยังยังสองสามต้นนะข่อยไปคนเดียวข่อยบัดย่านเนาะ
อ๋อ
ข่อยบัดแต่เก่าก็บ่ได้เป็นคนมักย่านมักหยัง
ไปบ่สบายแรงนี่เนาะ
บ่ว่า
มันยังจะเป็นอยู่เลยนี่
ข่อยคือ ยังเว้นอยู่
แล้วเมื่อคิดบังก่อน
ทันอยู่บ่ มาคิดเบิ่งก่อนเนาะเพื่อย่อยคันชั่วตอนนี้บ่ได้เด้
อ่า บ่ได้บ่ได้
กลับมาเว้าแนวอื่นอีกบ่เอาบ่มักแน่น่ะ
เดี๋ยวว่ายังยังอีกเนาะบาดนี้เกาหลอกเกาลัดนะมันน่ะ กล้วยนี่โอ้ยบ่บ่ไหวดอกกล้วยนะ
เกาชื่อชื่อหมาเกาหัวบ่
เลาะมันก่อนเลาะมันก่อน ฮะ
มาข่อยถือถาตัวนี้
อ่าอ่า
ชื่อหมาเกาหัวบ่
เกาหัวมาเกาลัด บ่
แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักมักมี
<laughs> โอ้ยเนาะบายเบิ่งนี่แหละ
ตัววายยังไงเด้อนะ
เออ
อ๋อ
หวาย
ชื่อกองกลมของกลมของหวาน
อ่าเป็นไข่มดแดงกับเท่าแม่เพิ่นคือสิอันนี้ได้อยู่
อยู่นั่นอะไรอยู่ดอกไข่มดแดงนะเนาะ
อ่า พอได้อยู่ มันก็มีแต่หมากไม้หมากตอกนี่เนาะ
ไปก็เด้อ
ไปเอาพี่น้องเลย อ่า ผมให้หลายแท้นี่ เนาะ
เบิ่งก็สิหมายว่าไว้นี่ นี่
มาชี้มึงดูเอาทำเมื่อวานจีอ่ะ
ให้ไหมค่าบ่
ไปให้ไม่ค่าได้ข่อย
เจ้าบัดมัดได้ลุมตุ่มตุ้ยแท้นี่
ไม่ค่ามัดในข่อยหรอวะ
เนาะเจ้าเราเอ่อคนนี้หายจัก
บ่ลังเสือยันเราบ่ให้ซีมเลย เนาะยันเราบ่ให้ซีมเด้ใช่ว่า อ่ามัดง่ายบัดซีมกระทันหันบัดสิโดดท่วงหันอีก
บ่ บ่แล้วลูกเมียเจ้าไปใช้เบิดล่ะคือบ่เห็น
เดินเข้าไปในจัก
น้อยต้นเต้นแต่แน่นในกินบ่ซี่กินง่ายเอาข่อยบ่ชิมด้วยโอ้ยาวโพดนี่
อืม ยาวก็กินข่อย
แม่ซื้อบ่กินหมด
มาหยัง
ซื้อเครื่องแกงหน่อไม้อยู่แกงหน่อไม้
บ่ตัวแกงมื้อนี้เด้อ
อันนี้ของมอต้าสามีนี่เนาะอ่าของมอต้า
อันนี้นะเขาของสาวานอันนี้นะ
อืม
ซื้อมาขามบ้านเฮาได้
เบิ่งเบิ่ง
เออ
เพราะว่าไว้เวอร์ชันเดี๋ยวมันเต้นไปเต้นมามันสิเละ
แล้วซื้อสิบพันขามบ้านเฮาบ้าน
โอ้ขาบ้านเฮาบ่
แม่สิบพันค่ะว่าเสีย
ฮึ
อืม
สิบพัน
แม่ถาหนึ่งหาพัน
อ๋อ
อ๋
บางหลายๆ
หลายเนาะ
อเอาละ
ก็ซื้อคือกันหาพัน
เอ
เออเบิ่งให้เบิ่งหอยไว้นี่มันจังบ่แตก
อ แม่นแม่นแบบ อ่าห้อยห้อยไว้
ใช่แล้วมันแตกมวยหยังดอก
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่งานบุญกะ นี่เด้นะจักแม่นช่างคุโครอยู่นะในรถน่ะสองอันพู
เสียง
<laughs> คือเสียบ
เออยันยันมันเละหอยไว้เอาที่เอา
โอเค
อ่า
เขาได้ก็ของนี่นะ
เอา อ่าเอาเสียบนี่แหล้วว่ามัน
ใช้พวกอันนี้นะปะมันตากแดดได้
ไข่มดแดงคุณน่ะมันเละไหมอ่ะเอาไหม
เออกับตัวใดมันเป็นตาเละเอาเข้าในเด้อ
แล้วเขาไหน
เออลืมหยังบ่ลืมหยังบ่ โอ้น้องสาว
สบายดี
<laughs> เออเอาตัวใดอันนี้เอาเข้าใน ปะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือจะได้ ขอตัวกลับก่อนเด้อบาดนี้เด้ออ่าไว้พบไว้พอกับบ่าวตาในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มา อ่าแว่เนาะตลาดดงมาแต่งานบุญพระธาตุโพนพี่น้องเอ้ย ได้ก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะเอาท้ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย